ก็ เป็นมีดทดสอบนะครับเดี๋ยวจะทดสอบมีดเล่มนี้ให้ดูเนาะ ครับหลังจากที่เราชุบมีดมาเมื่อกี้นี่นะครับเป็น มีดผมเองนะครับตอกโลโก้เนาะ นี่เป็นเหล็กใบผานนะครับ ผมเปิดคมสองอย่างนะครับ คมบางแล้วก็คมหนานะครับมีเส้นแบ่ง ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็จะหนานะครับ ตัวนี้ก็ จะบางหน่อยครับมีดเล่มนี้นะครับ เอ่อ ไม่ได้ผ่านการพัฒนาโครงสร้างเหล็กนะครับไม่มีการ normalizing ไม่มีการ tempering นะครับ ไม่มีทั้ง พัฒนาโครงสร้างเนาะแล้วก็ไม่มีทั้งการคืนไฟนะครับคือชุบเฉยๆแล้วก็ปาดคมนะครับ มาดูคมกัน เป็นมีดทดสอบนะครับไม่ใช่มีด นะเป็นมีดที่เอาไว้ทดสอบนะครับ ก็ คมปาดกระดาษได้นะ ตัวส่วนคมหนานะครับ คมหนาก็ปาดกระดาษได้นะครับ นี่นะครับ ปาดกระดาษได้ทั้งสองคมนะ ทดสอบการตัดเฉือนก่อนนะครับ เอาส่วนคมบางก่อนตัดเฉือนนะครับส่วนคมบางเนาะ นี่เป็นคมหนานะครับ ตัดได้ทั้งสองคมเนาะ เอาส่วนหนาฟันก่อนนะครับ ส่วนหนาตรงนี้เนาะ ส่วนบางครับ ก็ฟันได้ทั้งสองคมนะครับ ทำการตัดตะปูนะครับเพื่อการทดสอบเนาะเราเป็นตัวนี้เป็นคมหนานะครับเดี๋ยวผมตัดคมหนาให้ดู ที่บอกครับมีด ไม่มีการพัฒนาโครงสร้างมีดใดๆนะครับ นี่ไปตัดคมบางนะครับทีนี้ ตะปูขาดทั้งสอง ทั้งสองชิ้นนะครับ มาดูคมกันครับ เห็นไหมครับ ตัวคมหนาเนี่ย ไม่เกิดความเสียหายเลยนะครับ ส่วนคมบาง เกิดการยู่นะครับ ยู่ยุบนะครับ ขนาดชุบแข็งมาแล้วนะครับเนี่ย ต่อไปการทดสอบการงัดนะครับ จะงัดให้ดูนะครับอาจจะ มีดอาจจะหักหรือ หรือหักหรือไม่หักยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะครับ ระหว่างคมหนากับคมบางนะครับในการที่มีดไม่ได้ ทำปรับโครงสร้างเนาะ ไม่หักนะครับ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น มีดมีการบิ่นหักนะครับ มีนี้ฟันตะปูนะครับส่วนนี้เป็นการฟันไม้นะในการงัดนะครับ ส่วนนี้คือไม่เสียหายนะครับ ทำไมเราถึงต้อง รายละเอียดเยอะแยะมากมาย ต้องปรับโครงสร้างต้องการทำ พัฒนาโครงสร้าง ต้องปรับความแข็งความอ่อนของมีดนะครับ เนี่ยเป็นมีดแข็งทำไมมันมันยู่เนาะเนี่ยครับ ทำไมมันถึงยู่นะครับ ทำไมมันถึงแตกนะครับความแข็งมันต้องแตกครับทำไมตัวนี้แข็งถึงยู่ครับ โครงสร้างของเหล็กครับโครงสร้างของเหล็กเนาะ เรา เรา ต่อให้เก่งขนาดไหนต่อให้ ชำนาญขนาดไหนนะครับถ้าทำ มีดเนี่ยเกิน เกินกำลังนะครับของของ ของโครงสร้างเหล็กนะครับมันก็จะเสียหายอย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้หักเพราะอะไรนะครับหักเพราะ เอ่อเราไม่ได้คืนไฟเราไม่ได้ทำการพัฒนาโครงสร้างมันนะครับ ใบมีดตัวนี้มันเลยหักเนาะ มันยู่เพราะอะไร มันยู่เพราะว่า คมมันบางครับ โครงสร้างที่บางไม่สามารถทนต่อ วัสดุแข็งได้นะครับทำไมตัวนี้มันหนานะครับ แล้วตัวหนานี่ทำไมไม่เป็นอะไรนะครับ มันหนาครับอย่างที่บอกมันหนาต่อให้มันแข็ง มันยิ่งหนามันยิ่งแข็งแรงนะครับ อาจจะมีเสียคม เสียคมน่าจะโดนทั่งครับโดนหน้าทั่งเนาะ นี่ครับ อธิบายง่ายๆนะครับ มีดมัน เราต้องทำด้วยความเข้าใจเนาะ ผมชุบแข็งแล้วไม่ได้คืนไฟ นี่ครับปัญหาที่เจอ เอ่อทำคมบาง ก็จะเจอแบบนี้นะครับ ทำคมหนาก็จะเจอแบบนี้แต่ฟัน ก็ทำงาน ยากหน่อยนะครับ เนี่ย การเข้าไม้ก็อาจจะเข้าไม่ดีแต่ตัวนี้เข้าดีกว่าอย่างนี้ครับเห็นไหมเอ่ย เหตุและผลครับมันเราทำมีดด้วยเหตุและผลเนาะ หนาๆทนทานครับแต่ว่าใช้งานลำบากเนาะ บางๆ ใช้งานง่ายครับแต่ว่า เสี่ยงต่อการ พังเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะปรับคมนะครับแล้วก็ stop คมให้ดูแล้วก็มาทำอีกทีอีกทีหนึ่งนะว่า stop คม มีมี ประโยชน์ยังไงนะครับ ครับเราเจีย ส่วนที่แตกไปแล้วนะครับนี่เหลือบิ่นนิดนึงนะครับไม่เอาหมดนะเนี่ยการ stop คมครับนี่เห็นไหม จะเป็นคมวีเล็กๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปทดสอบกันเนาะ ตัวนี้นะครับ stop คมนะครับ ตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ ความเสียหายของ stop คมเนี่ยนิดเดียวเองนะครับไม่เหมือนตัวนี้นะตัวนี้จะ เว้าหายไปเลยนะครับนี่ครับ นี่คือ ข้อดีของการ stop คมนะครับ คมเราจะเสียหายเล็กน้อยเมื่อเจอของแข็งนะครับ ส่วนไอเนี้ยไม่ต้อง พูดถึงนะครับมันหนานะครับทำยังไงมันก็ไม่พังนะครับ ทำยังไงมันก็ไม่พังนะครับ เนี่ย ต่อไปเป็นการทำลายนะครับ จะทำลายมีดเล่มนี้เนาะ มีดที่ไม่ได้ผ่านการพัฒนาไม่ได้ผ่านการ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทำลายทิ้งนะครับ นี่คือมีดที่ไม่ได้ผ่านการ พัฒนาโครงสร้างเหล็กนะครับ แต่เกรนเหล็ก ก็ผมว่าโอเคนะไม่ได้ ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ จะเห็นว่า ความละเอียดกับความหยาบเนี่ยมันต่างกันนะครับ ส่วนที่เป็นคมเนี่ยจะไม่ละเอียดไม่มากนะครับส่วนที่ เอ่อ ส่วนที่เป็นสันเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดกว่าคมนะครับ จบคลิปไปแค่นี้นะครับอาจจะได้ความรู้ความ เข้าใจอะไรใหม่ๆเพิ่มนะ